สวัสดีค่ะ วันนี้กับ Ice Icepadie นะคะไอซ์จะมาแต่งหน้าให้ดูกันในลุคนี้เลยเป็นการแต่งหน้าคุมมันกันแดดด้วยของจาก 7-Eleven ทั้งหมดทุกอย่างเลยนะคะ คือคิดดูสิว่าได้หน้าสวยเบอร์นี้เลย แล้วก็ทั้งคุมมันแล้วก็กันแดดด้วย คือทุกอย่างมันแบบช่างประจวบเหมาะอะไรเช่นนี้หาซื้อง่ายอะไรเช่นนี้นะคะ
รู้สึกมีความภาคภูมิใจในลุคนี้มาก ในของในเซเว่นมากๆ แล้วก็ของทุกอย่างที่หยิบมาใช้มากๆว่า เฮ้ย มันเหมาะกับซัมเมอร์จริงๆ สามารถใช้ได้จริงๆ นะคะ
สาวๆ คนไหนที่กำลังหาไอเทมกันแดดหาไอเทมคุมมันอยู่ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ แค่เดินเข้าไปในเซเว่นอีเลฟเว่นหยิบของออกมาได้เป็นลุคนี้เลย แต่จะมีอะไรบ้างใช้อะไรบ้างแต่งกันยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือการทาครีมกันแดดนั่นเองค่ะสำคัญที่ 1 คือเราต้องกันแดดไม่กันไม่ได้เดี๋ยวดำสำคัญที่ 2 คือถ้าเกิดว่าเรากันแดดไม่ดีเนี่ยต่อให้เมคอัพดีไงคะหน้ามันก็เยอะมันก็มันมันก็ย้อยมันก็แบบไม่โอเค เพราะฉะนั้นการเลือกกันแดดในซัมเมอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ โดยนี่คือสิ่งที่เราเลือกนะคะ อันนี้คือ NIVEA Sun Protect and White Oil Control Sun Protection Serum SPF 50+ PA+++
ครอบคลุมมีทุกสิ่งที่เราต้องการนะคะ SPF เยอะ PA เยอะกันได้ทั้ง UVA กันได้ทั้ง UVB
แถมยังเป็นสูตร Oil Control นะคะ สูตรลดความมันด้วยส่วนผสมจาก L-Carnitine ที่จะช่วยลดความมันบนผิวของเรา สิ่งนี้เนี่ยมีขายใน 7-Eleven ด้วยนะคะ
ลืมเอากันแดดไปเที่ยวก็สามารถหาซื้อได้
และนี่เนื้อสัมผัสของเขานะคะ เป็นเนื้อที่แบบบางเบามากๆและสังเกตได้ว่ามันไม่มีสีขาวแบบกันแดดเลย มันจะไม่ทำให้หน้าเราวอก ไม่ทำให้หน้าเราหนัก แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเราหนาแน่นอนนะคะ เป็นเนื้อแบบบางเบามากๆเอาจริงไม่รู้สึกเหมือนทากันแดดเลยค่ะ รู้สึกเหมือนทาครีมด้วยซ้ำไป แล้วเขาก็บอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติเป็น makeup base ด้วย มันจะทำให้เมคอัพที่เราลงต่อไปเนี่ยมีความติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณสมบัติคือเลิศมากนะคะ แล้วก็ได้เป็นกันแดดที่ดีที่สุดจากนิตยสารคลีโอด้วย มีดีกรี มีรางวัลติดตัวด้วยอะไรด้วย
นอกจากแมลงสาบกับผีก็มีแดดนี่แหละค่ะที่กลัว
จะบอกว่าใครที่กลัวใช้กันแดดแล้วจะเป็นสิวว่าอันนี้ไม่ทำให้เป็นสิวนะคะ เพราะมันเป็นสูตร non comedogenic คือมันจะไม่กระตุ้นรูขุมขนของเราให้มันเป็นสิวขึ้นมาว่างั้นเถอะเป็นอันว่าเสร็จในส่วนของขั้นตอนกันแดดก็จะได้หน้าแบบนี้ที่พร้อมปกป้องแสงแดดแล้วนะคะ ต่อที่อันนี้ AA Cushion จาก CATHY DOLL นะคะ มันชื่อว่า AA Matte Powder Cushion Oil Control SPF 50 PA บวกบวก
สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ชื่นชอบมากๆ แล้วก็รักมากๆ นะคะ มีแบบอันใหญ่อยู่ที่บ้านด้วย แล้วก็อันเนี้ยสามารถหาซื้อแบบอันเล็กได้ที่ 7-Eleven ราคาก็น่ารัก แพ็กเกจก็น่ารัก Book Speaks แบบนี้นะคะ
ที่สำคัญคือมันดีมากแล้วก็เหมาะกับหน้าร้อนมากนะคะ เป็น cushion ที่สามารถใช้ในอากาศร้อนๆได้ แบบว่าได้จริงๆ cushion สำหรับหน้าร้อนที่ไอกล้าแนะนำเอาสิเขาปกปิดได้แบบดี มาก แต้มย้ำเข้าไปอย่างเงี้ยก็ปกปิดแน่นขึ้นอีก ใต้ตรงใต้ตาอย่างเงี้ยก็เก็บเอาไปให้หมดนะคะ เนียนกริบกริบกรุบแล้วนะคะ หน้าของเรา ในส่วนของแก้มเราจะใช้สิ่งนี้ก่อนนะคะ สิ่งนี้คือจริงๆแล้วว่าเป็นลิปสติกที่เราจะเอามาทาปากด้วย แต่ว่าเราจะเอามาทาแก้มก่อนด้วยนะคะ เป็นลิปสติกของ AR ซึ่งคือยี่ห้ออะไรไอก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันเป็นลิปสติกแบบอันเล็กปุ๊กปิ๊กก็คือน่ารักมากๆแล้วราคามันก็แบบจุ๋มจิ๋มเหมือนแพ็กเกจของเขาคือทุกอย่างดูแบบจุ๋มจิ๋มไปหมดแพ็กเกจจุ๋มจิ๋มราคาจุ๋มจิ๋มจุ๋มมูจิ๋มมีปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊กซึ่งเราจะมาลองทาแก้มกันดูด้วยสีชมพูตรงนี้นะคะ คิดว่าน่าจะดีคิดเองเพราะรู้สึกว่าลิปสติกส่วนใหญ่อะมักจะเกิดมาทาแก้มสวยโดยอัตโนมัติไม่รู้ทำไมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พัฟ cushion นี่นะคะ มาเกลี่ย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 ใครอยากใช้นิ้วก็ได้ แต่ว่าอาอยากใช้พัฟมากกว่า มันจะเนียนกว่าเห็นปะ แล้วเห็นไหมว่าสีมันน่ารักจริงๆอะเฮ้ยสีมันได้อะผสมสีชมพูที่ดูทอแลขึ้นมามากกว่านิดนึง ตรงหน้าแก้มตึบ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 ตรงนี้น่ารักตะมุตะมีกระปุกกระปี กระปุกกระปีคืออะไรตาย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 ไม่ต้องเกิดเป็นลิปสติกแล้วค่ะถ้าเกิดจะปัดแก้มสวยขนาดนี้โอ้ยงามปะล้ำปะเหลือ มันดีอ่ะอีกนิดนึงนิดนึงสีแดงสีแดงตรงนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึง Apple Cheek ของเราให้มันดูมีความแบบโดดเด่น อ่ะพึงพอใจละ เสร็จแล้วเราก็จะมาเซตด้วยแป้งนะคะ สิ่งนี้เลยค่ะที่เราใช้เซตนะคะ เป็นแป้ง Johnson & Johnson นี่แหละ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปแป้งเด็กๆโง่ๆอย่างเงี้ยคุมมันได้ค่อนข้างดีมาก
และอันนี้เป็นสูตรที่เขาเขียนไว้เลยว่า พร้อมแป้งช่วยดูดซับความมันส่วนเกิน เกิดมาเพื่อการนี้เกิดมาเพื่อหน้าร้อน ขอรับประกันว่ามันจะ work จริงๆ แต่ห้ามใช้เยอะไม่งั้นหน้าจะขาววอกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ให้เหยาะใส่มือของเราแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะไม่แบบถูๆๆป้าป้าไม่ อย่างนั้นจะขาวเกินไปแน่นอนนะคะ เราจะใช้แปรงแต่งหน้านี่นะคะ วนๆๆเอาเบาๆเลยนะ แล้วก็กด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 ไป ดูดซับความมันส่วนเกิน พร้อมกลิ่นหอมละมุนละม่อมสไตล์ Johnson & Johnson ฉากพังค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอไปซ่อมฉากก่อนแป๊บนึง ฉากกลับมาแล้วหน้าของเราก็ได้ทำการเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของคอเนี่ยเราสามารถใช้แป้งได้ตามปกติเลยก็คือแบบป้าป้าป้าปื๊บปื๊บปื๊บอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะมาต่อกันที่คิ้วกันบ้างนะคะคิ้วไอนี่มีการใช้ tattoo เมื่อคืนนี้นะคะ มันก็เลยมีสีที่แบบค่อนข้างจะติดทนอยู่แล้วเป็นของ 3CE นะคะแอบกระซิบ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะแค่ใช้มาสคาร่าเฉยๆ คืออันนี้เลยค่ะของ CATHY DOLL นะคะ เนื้อมันจะค่อนข้างเปียกหน่อย แล้วก็ทิชชู่เช็ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะแล้วก็ค่อยมาปัดที่คิ้ว อ่ะสวย แต่มีความงงใจหน่อยเพราะว่าเนี่ยมีความเป็นประกาย shimmer ซึ่งก็งงว่าแบบคิ้วเรามันต้องมีประกาย shimmer ด้วยใช่ไหมแต่ก็เอานะสวยอยู่ ต่อด้วยการเฉด ดั้งด้วยสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เกิดเพื่อการ shading โดยเฉพาะ มี shading มีไฮไลท์ ครบจบ เฮ้ย มันได้อยู่ สีมันได้อยู่ ใช้สิ่งเดียวกันนี้นะคะ มา shading ด้วยเลย เพราะว่าสีมันใช่ shading เบาๆ ให้ดูมีความหน้าบ่มแดดนิดหน่อย จริงคือให้มันหายป้านเท่านั้นแหละค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ใช่ค่ะ เราใช้คำว่าป้านกับหน้าของเรา ทำไมคะ หน้าเราไม่ใช่มุมแหลม หน้าเราเป็นมุมป้าน เราก็ต้องเก็บมันสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของสันจมูกนั้นเราก็มีไฮไลท์ได้ด้วย ฝั่งนี้นะคะ เป็นแปรง แต่จริงๆแล้วว่าดูหน้าตามันดูจะแข็งมากเลยอะแต่เราจะไม่ตัดสินคนที่ภายนอกค่ะ เราจะลองปัดดู เอ้ย ก็ไม่แข็งมาก โอเค ได้อยู่ เฮ้ย พุ่งด้วยไม่ใช่อะไร คือมีความแบบ อยู่นะ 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 ได้อยู่นะ สะท้อนแสงอยู่นะ แต่ก็ไม่ต้องปัดเยอะมาก เพราะเราจะแบบคุมมันกันแดด แต่มันจะวาวเกินเหตุเนาะ ถ้ามีคนทักว่าจมูกมันก็บอกเขาไปว่าปัดไฮไลท์ค่ะ ไม่ใช่จมูกมัน โอเคนะ you know you know ไฮไลท์นะ you know โอเค ต่อมาที่ตา ขอบอกว่า 7-Eleven ไม่มีอายแชโดว์
พยายามพลิกเซเว่นหาแล้วพลิกเซเว่นหาอีกก็แบบเฮ้ยมันไม่มีอายแชโดว์
แต่เราก็บ่ยั่นค่ะ เพราะว่าเรามี AR อันนี้นะคะ เราจะมาใช้สิ่งนี้นี่แหละในการเขียนตาของเรา โดยจะเลือกใช้เป็นสีส้มๆหน่อยนะ เป็นสีพีชพีชส้มๆ เอามาลงที่ตาของเรา และยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เมื่อกี้ที่ปัดคิ้วของเราที่บอกว่ามีประกาย shimmer จะขอบอกว่าสวอชที่มือแล้วสีสวยงามอร่ามจิตมากๆนะคะ เราจะมาทาตาของเราด้วย
มันจะเป็นสีน้ำตาลประกายทองที่มีความแบบเฮ้ยธรรมชาติมากอะงงใจมาก
ตุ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 ไปเกลี่ยไป ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความติดทน เพราะว่านางเกิดมาเป็นมาสคาร่าคิ้วนางต้องติดทนอยู่แล้วได้บอกไหม มันช่างประจวบเหมาะอะไรกันไปหมดก็ไม่รู้นะ แล้วสีส้มที่เมื่อกี้มันดูจะส้มเกินเหตุอะก็กลายเป็นสีส้มธรรมชาติขึ้นมาทันทีเพราะมีสีน้ำตาลมาเบสเสร็จค่ะ ได้ตาสีสวยๆมาแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการกรีดอายไลเนอร์ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดังโด่งโด่งดังมากๆนะคะ คือ Mistine Maxi Black เป็นรุ่นของพี่พลอยเชอร์มานนะคะกรีดไปได้เลยตามรูปตาของเรานะคะ แล้วก็จะกรีดให้มันมีหางวิงออกมานิดนึงเพื่อเพิ่มความสดใส แล้วก็เพิ่มความยาวให้ดวงตาของเรา ต่อด้วยมาสคาร่าซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีงามมากๆ และมีขายในเซเว่นแล้วแบบใครๆก็รู้ว่ามันดีนะคะ คือไอ้ก็ confirm อีกหนึ่งเสียงว่าแบบมันดีจริงๆ อย่าลืมดูให้เป็นสูตร waterproof ด้วยนะคะ มันจะได้กันน้ำกันเหงื่อกันมัน สุดท้ายเหลือทาปากนะคะ AR เจ้าเดิมนะคะ เราจะมาใช้สีส้มทาปากกันดู เพราะว่าเราชอบสีส้มอ่ะ สีติดดีมาก เฮ้ย ได้อยู่ แต่ตรงขอบๆเนี่ยคิดว่าเป็นสีชมพูดีกว่า มี กลิ่นด้วยอะ เป็นกลิ่นหอมแบบ หอมมากหอมแบบเหมือนกลิ่นหอมน้ำหอมในห้องน้ำอะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงแบบหอมมากระดับนั้นอะหอมแบบชุย ดูปากฉันสิส้มชมพูมากเลยเซรามูนมากๆเลยชมพูตอแหลนี่เกิดมาเพื่อเป็นการอยู่ขอบปากจริงเพราะสีมันแบบอ่อนมากนูดมากนะคะแต่ว่าเนี่ยมันแบบมันค่อนข้างแยกชั้นมากเลยอะอาจจะใช้นิ้วเกลี่ยนะคะเดี๋ยวจะเติมสีแดงเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะคะอย่างงี้ สวยงามเสร็จค่ะจบค่ะลุคนี้นะคะแต่งหน้าคุมมันกันแดดแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ย ก็เป็นลุคที่มีความสวยงามอยู่นะ
ของดีๆทั้งนั้นราคาไม่แพงหาซื้อง่ายด้วยยังไงก็ลองไปหาซื้อแล้วก็มาลองแต่งตามกันได้นะคะถ้าเกิดว่าแต่งแล้วดีไม่ดี work ไม่ work อะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไอก็ขอพาลุคนี้เนี่ยไปท้าแดดข้างนอกก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะบ๊ายบายค่ะ